สวัสดีครับวันนี้นะครับสวนลุงล้านจะ มาเตรียมพุทราราชาหิมะจำนวน 100 ต้นนะครับ เพื่อไปส่งที่ลำปลายมาศนะครับ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพุทราราชาหิมะนะครับ ก็คือพุทราเสวียเทียนหว่างนะครับ หรือว่าเกาสง สือเอ้อห้าวเจินอ้ายนะครับพุทราเจินไห้ พันธุ์นี้นะครับอายุการเก็บเกี่ยว 130-140 วันหลังดอกบานนะครับเพื่อนๆคำว่าราชาหิมะเพื่อนๆอาจจะยังไม่คุ้นนะครับ ก็แปลตามป้ายภาษาจีนเขานะครับ ก็เนี่ยครับต้นเล็กๆติดลูกแล้วครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูต้นนี้นะครับ ก็ ถ้าในเขตโคราชสุรินทร์บุรีรัมย์นี้ผมไปส่งให้ได้นะครับ ถ้า100 ต้นขึ้นไปนะครับเพื่อนๆใครสนใจพุทราราชาหิมะนะครับพุทราสายพันธุ์ไต้หวันของแท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพุทราเกาสง ซืออีห้าวเจินมี่นะครับเบอร์11นะครับพุทราเบอร์12แล้วพุทราเสียเทียนโฮหิมะขาวเบอร์13นะครับก็ กิ้งกลางมาที่สวนลุงล้านนะครับ เบอร์ 06 024 7749 นะครับ 066 024 7749 นะครับ รับรองได้พันธุ์แท้นะครับ ใครที่ กำลังหาพุทรานะครับ ก็เลือกให้ดีๆนะครับ เพื่อนๆ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆนะครับปอนเข้ามาดูใกล้ลูก นี่นะครับ นี่เห็นไหมติดลูกแล้วครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ต้นสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็พรุ่งนี้นะครับ ไปส่งที่ลำปลายมาศนะครับผม ครับสวัสดีครับ